ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนนะครับสายกระโปรงหลังนี่ขาดไปแล้วนะโอ้โหดินเยอะแยะนะ เดี๋ยวค่อยไปจัดการโดยการดึงตรงนี้ก่อนนะครับเบอร์สิบแรก ก็หา ประแจเบอร์สิบนะครับ ง่ายๆเลย นี่นะครับก็ซื้อมาแล้วนะครับเป็น
นี่นี่มาห้าตัวนะบนเลย
รถแคมรี่นะครับรุ่นสองพันเก้านะครับซื้อมาในราคาเจ็ดร้อยกว่านะในห้าง ในศูนย์ก็ เจ็ดร้อยกว่านะครับ
ไม่ลงเลย
แต่เมื่อไรได้ลง
มันต้องเอาตัวที่เด้อ
ตัวที่เหรอ
ต้องเอาตัวที่ตัวที่รถคันนู้นได้เลย ตัวที่ยังมาเด้อ เอาตัวที่เลยเด้อ
ก็ดึงดึงแป๊กนะครับที่ขอบ ดึงง่ายๆเลยนะไม่ต้องกดเลย นี่นะครับ
จามว่า
ดึงคลิปไม่ใช่ดึงแปก
ดึงกิฟนะครับดึงกิฟ
เออดึงคลิปอย่าไปดึงแปก
อ่ากิฟแก๊ป
คลิปเรียกไม่ใช่เรียกแปกแปกนั้นภาษาบ้านเรา
ภาษาบ้านเราไปกัน ได้ได้ไม่ได้
ได้ไหม
เลยเลยเลย
สักนิดสักนิดนึงอืม นี่นะครับสายนี้นะครับ อ้าวใช้ไปแชร์ตัวทีนะครับขัน
ได้เลย ตัวนี้พอดีเลยเด้อเอ๊ะเธอยังแย่กันนะมึงอ่ะ
ตรงนั้นนะครับ
เจ้ลุยของพวกเธอเองตา
แล้วตัวทีพอดีเลยครับตัวนี้ฮะตัวที
หัวโตมัดแต่คนรู้ไปเดี๋ยวของวันนี้ปฏิบัติรุ่นมัดทุกที่ โอ้เดี๋ยวก็แม่แล้ว
ตั้งบนนู้น บนนู้นบนนู้นตั้งบนนู้น
อ๋อดึงขอบอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ออกขอบหลังนะเอาดิ
อันนู้นเท้านี่อันไปได้เลยตรงนี้
โอเคเดี๋ยวฮะ
ที่ตรงนู้น ก็
สายมันอยู่ในเนี่ยถอดถอดดำเนอะ
ดีได้ดี
อ๋ออยู่ใต้
นั่น
อ๋อ
นั่น
สายอยู่ใต้ใต้นี้นะครับต้องดึงลื้อออกบอก
นั่น นั่น
บอกมา ก็มีเครื่องดูดฝุ่นก็ดูดไปก่อนนะครับบริเวณนี้
เออตำรวจอยู่ตำรวจอ้างนี้อยู่ ไม่ได้ลบไม่ได้ลบไม่อ่าน เออ เออเอาตำรวจอ้างนี้อยู่
ดึงตัวนี้ออกไปนะครับจะมีสายของเขาอยู่ข้างล่าง นี่นะครับ ก็เคลียร์ชุด ไฟออกจาก
นี่หัวมันติดอยู่เลย
หัวอยู่ติดที่ตัวอยู่นะฮะ
หัวมันติดอยู่เลย หัวยังติดอยู่เลย
อันนี้กระโปรงหลังครับอันนี้กระโปรงอันนี้
นี่อะไรตรงหลังนี่ อันนี้ฝ้ามัน
อ๋อ อ๋อหัวขาดนะครับ
ของบายนี่หักเสีย
เรียกมันแทงเรียกมันเรียกน็อตอ๋อนี่นะ เดี๋ยว อ๋อนี่มีกิ๊บกิ๊บ
โอ้ได้ก็ได้มันได้ทำคิด
อันนี้กิ๊บนะอันนี้กันนะ อันดำมัน นี่ครับเลือกออกมาแล้วนะครับติดอยู่ที่บริเวณนี้แล้วก็ หลุดออกมาแล้วในนี่หัวมันนะฮะ
บ้าไปใกล้ร่มซึ่งแอดของนะพี่ ยังแก่เบื่อตัวมันเลยเชื่อ
เบอร์อะไร
เบอร์สิบไม่รู้อะไรเดี๋ยวแรกก่อน สิบห้าสิบหกตัวสามสิบสี่
ไอ้เบลนะ มีอะไรบ้างมึง สิบเจ็ด
มีสิบไรมั่งเลยเหรอ
สิบเจ็ด เอามาอะไรไม่ได้ผ้าอะไรมาใส่มือไป อ่า
ตัวก็เหมือนว่ากันนี่เหมือนเรือ
คันไหน
นี่
เป็นไรน่ะ
พร้อมนึกว่าโชค ปลาเมฆ ตายายตายายของของแล้วไหม อ๋อดีเลยเด้อ
สิบสี่
สี่ อันนี้ข้าว ไปนี่เหรอ เจ๊เอาเจ๊บัก
ก็เอาที่ติดเบลต์ออกก่อนนะครับเราจะไว้ข้างล่าง ข้างใน
ใน ใน
นี่นะเอาขึ้นไปก่อน มองเห็นไหม
เลี้ยงมาทางกลางเลย
มันลงไป
เลี้ยงเลยเนี่ยไปทางนี้
เดี๋ยวนะ เห็นไหม แล้วก็แทงบริเวณนี้เข้าไปนะครับจากนี้ลงไป ตาย ตายของเก่าอยู่นี่นะฮะมีหลายเส้นอยู่ ใต้นี่นะครับ ไปโผล่ถึงบริเวณนู้น แล้วก็ใส่ข้างที่หัวก่อน มาถึงข้างหน้าแล้วก็ใส่ตามล็อกของเขานะครับ ไป โอเคนะครับใส่เรียบร้อยแล้ว ของเก่ายังไม่ดึงออกมานะครับอยู่ใกล้ๆนี้ก่อน ก็พยายามนะจะมีเส้นนกเข้ามานี้ก็พยายามดูนะ
เรือโบ๊ะเนี่ยมันไม่รู้เรื่อง เรือโบ๊ะจ้า เรือโบ๊ะเรื่องไปกันกันเยอะ
นี่นะครับก็อยู่ด้านหลังนี้เปิดดูนะขยับได้นี่ครับมาติดบริเวณนี้แล้วนะครับ ใส่ไปก่อนไอ้ซองเก่าอย่าดึงออกก่อนฮะเราไปตามเส้นของเขา แล้วนั้นเราก็ค่อยมาเก็บทีหลัง แล้วก็ส่งไปทางด้านช่องมันมีช่องหลังด้านหลังอยู่นะครับ ชุดนี้มันอยู่นี่ไหมมันอยู่นี่เลยนะบริเวณนี้
มามันมันร้องเส้นเลย
เยอะอยู่ อ่า
คงมัน ไม่ไร
ไอ้ยาง อะไรของเก่าอยู่อันเลยไหม อ๋อ
แต่มันถือมายาวอย่างรถนี่
ฮะยาว
ยาวอ่ะ
เอา ต้องคดอะไรมา
ไปตกเลยนะ
หลังนั้นเราก็ใส่นะครับตัว แพ็คเอาไว้
เรือโบบางคนมันเรือโบชาติอ่ะ มันกันดำมันนู้นไปว่ามันเรือโบบางเออแต่
หลังนั้นก็ใส่เหมือนเดิมนะครับอ่าผ่านแล้วนะครับ
อืม ไม่บักไม่บัก ลงอยู่นานอย่างงูเลย
หลังจากนี้เราก็เก็บนะครับเก็บ เก็บสายเก็บท่อ ก็มีอุปกรณ์นะเบอร์สิบ สิบสี่แล้วก็เบอร์ เบอร์สิบ แล้วก็ไขควงเล็กน้อย เบลก็ขันกลับที่เดิมนะครับ
ได้ได้เพื่อเพื่อมีทักเที่ยว เห็นใส่ได้ออนประทิปนี่
อ่ะใช่เลย
โอเค
ดึงดิดึงแน่นะ
นะ
โอเคผ่านนี่นะครับก็ดึงแล้วก็โอเคผ่าน ก็ซื้อที่ร้านนะครับ เจ็ดร้อยบาทในห้างก็พันกว่านะครับซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับให้ให้ ทีมงาน ต้องบอกให้ถูกรุ่นนะครับ
ไอ้เนี่ยอินเด้อ เออเป็น เป็นมาธรรมชาติในกันดิ
เดี๋ยวเอาไปเลยที่คันที่ก่อน โอเค
โอเค
แป๊บเดียวนี่นะทำเป็นนะ
อืม
กันไอ้ตัวตัวนี้
นี่มันขาดตรงนู้นเลยมันจะขาดด้วย
เออไปค้ากันเนี่ย
มันขาดไอ้นู่น
แห้งเลยแต่เดี๋ยวว่าคาดตรงนี้
การตรงนั้นอะไรด้วยมั้ง
แต่เดี๋ยวหนูคาดเดี๋ยวว่าหนูเตียว
มันขาดที่วัวหรือรถมังรถ มันขาดที่วัวหรือรถ
ไอ้แปลคาดอะไรนี่
ไอ้เจมส์ดึงไอ้การไม่ยอมรับตีนั่น
จริงไอ้ไอ้ไอ้จำ
วัวรถไอ้ยิ้มเนาะมันนั่นมันดึงดึงดึงจนขาดขาด
แม่ง
มันดึงแล้วไม้มันดึงปุ๊บไอ้นี่มันโผล่ขึ้นแล้วมันอะไรไม่เห็นไง
มันไม่ยอมรับ
แล้วดึงเลยดึงเลยดึงเลยค่ะ
รถกูขับมาเปลี่ยนกับมันที่บ้านเล่เลย
อืม
ไม่มันคาดเปี้ยนะครับถึงเวลาคาดตัวยัง
ไม่มันดึงไอ้นัดนี่
คือผมผมเคยตกเครื่องถ่ายมาเวลาดึงปุ๊บกระโปรงมันไม่เด้งขึ้นบนมันอะไรมันอะไรมันอะไรดังเลยไม่หรอกไม่ขึ้นที่แล้วเนี่ย
มันดึงไอ้นัด
แต่ผมเออ
ดึงนัดไม่ได้ พี่ยังไม่ยอมรับไม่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 การที่ มันนั่นแหละดึงไอ้การกูดึงเอาเป้าอยู่ อืมวางไปเลย เต็มเลย
ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามทาง youtube ช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยนะครับสำหรับการเปลี่ยนสายกระโปรงหลัง
นี่อะไรรถนี่
ของรถเก๋ง
นี่รถนี่
แคมรี่ เก้าศูนย์
นี่อะไรนี่
สองศูนย์เก้า
มันใช้มันเนี่ยอะไรเนี่ย
สองศูนย์ศูนย์เก้า
ไม่รู้ก็ไม่อ่ะ
สองพันเก้า